ความรักก็เรื่อยๆเลย <laughs> ก็มีคุยบ้างค่ะคุยบ้างแต่ว่าสถานะตอนนี้ก็โสดค่ะโสด
อืมในวงการหรือเปล่า
อาจจะเป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> มีหยอดมีหยอดบ้างเราบ้างเขาบ้างอะไรเงี้ย
เราเรื่องงาน
ก็จริงๆพี่ตีกับข้าวทิพย์ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะพี่ตีจะเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆสุภาพบุรุษมากๆแล้วพอพอเกิดเหตุสำคัญในชีวิตของพี่ตีอะเนาะก็คือคุณแม่เสียแล้วก็ทำบุญร้อยวันข้าวทิพย์ก็เลยตั้งใจว่าถ่ายละครเสร็จก็ยังไงก็ต้องไปให้กำลังใจเพราะว่าเป็นงานสำคัญของพี่ตรีเนาะ
อืม อืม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  ฮะ อืม อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้แบบว่าขับรถไปกับพี่สาวก็ ไปขึ้นเวทีไปให้กำลังใจแล้วก็ทำบุญในตอนเช้า
อืม อืม
ค่ะอย่างน้อยก็เป็นเป็นกำลังใจเล็กๆที่แบบได้มอบให้กับพี่ตรีจะได้แบบรู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้างแล้วก็แบบเข้มแข็งเดินต่อไปค่ะ
อืม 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 บอกว่าเราอยู่ข้างข้างข้างตลอดตอนวันนั้นแบบว่า
<laughs>
ไม่ห่างไปไหนเลยช่วยเหลือเออ
ไม่เอากันเลย ค่ะก็ก็ก็อยากจะเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะที่แบบอีกหนึ่งแรงนอกจากแบบ เอฟ ซี ของพี่ตรีนะคะที่แบบส่งกำลังใจให้อย่างหนาแน่นเนาะเราก็แบบในในฐานะน้องสาวที่น่ารักคนนึงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ตรีให้เข้มแข็ง เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวก็แล้วแต่นะคะก็ยังมีคนที่รักพี่ตีอีกมากมายเลยที่จะคอย
อืม
support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตีค่ะวัดศรีสาทองค่ะก็คือวัดพระราหูนี่แหละข้าวทิพย์ไปมูประจำเลยก็คือเป็นเป็นพระราหูประจำวันเกิดของข้าวทิพย์
อืม เออ ฮะ อืม
ก็จะไปมูเรื่องงานที่วัดจะมีภัตตาหารอาหารให้ถวายเป็นอาหารดำค่ะ
อืม ฮะ
แล้วก็เราก็ไปถวายแล้วก็ขอพรจุดธูปแล้วก็นำดอกไม้ไปถวายแล้วก็ขอพรว่าแบบเออถ้าถ้าสำเร็จตรงนี้นะเราเราจะมาถวายอาหารอีกก็ตั้งจิตอย่างอื่นก็ได้ล่าสุดก็คือตั้งจิตว่าแบบจะมารำถวายถ้าเกิดว่าสำเร็จในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อ่า เออ อาจจะได้เห็นพี่เขาทิพย์ลำแล้วเพราะว่าจะสำเร็จ
ใช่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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้วสิ่งที่เด่นๆขององค์พระราหูก็คือจะช่วยเปิดทาง
อืม
ให้งานของเราที่จะมาในในในภายภาคหน้าเข้ามาเร็วๆ
อืม
ซึ่งสำหรับใครที่กำลังรอคอยงานอยู่หรือบางสิ่งบางอย่างที่แบบบดบังในชีวิตอยู่ ก็ก็อยากจะให้แบบไปลองขอพรดูเผื่อเข้ามาเร็วเราจะได้แบบมีงานทำเร็วๆหรือสิ่งดีๆเข้ามาเร็วๆค่ะความรักก็เรื่อยๆเลย
อ่า อืม
<laughs> ก็มีคุยบ้างค่ะคุยบ้างแต่ว่าสถานะตอนนี้ก็โสดค่ะโสด
อืมในวงการหรือเปล่า
อาจจะเป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> จริงยังไม่กล้าแบบว่า confirm เพราะว่ามันมันยังไม่เป็นคนคุยเลยยังไม่
เออเออ อ่าอ่าอ่า
ยังไม่เป็นแฟนเลยมีหยอดมีหยอดบ้างเราบ้างเขาบ้างอะไรเงี้ยเปิดใจตลอดเลยไม่ไม่ได้ปิดการเหงาไหมหรอก็มีมีมีบ้างค่ะมีบ้างแต่พอแบบเราได้ทำงานทุกวันก็โอเคได้แบบไปเจอเพื่อนเจออะไรก็ก็
แต่ เราเรื่องงาน เออเขาบ้างเขาบ้าง เรา ฮะ เออ
happy ก็มีความสุขค่ะ
อืม